นาวาเอกชลัน ดิษฐ์อรุณ ผู้บังคับการกรมต่อสู้อากาศยานที่สอง
หัวเท้า ตรง ตรงหน้าหัวยัก ยกอกอึ๊บ ผู้บังคับกองพัน ทำหน้าที่ผู้บังคับการกองบังคับการกองร้อยรักษาความสงบประจำที่สองขอรายงานผู้คนกำลังพลจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบนายเริ่มสาธิต
สาม ห้า หนึ่ง ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้าย
เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่ง เมื่อเราได้รับรายงาน มีผู้ชุมนุมรวมตัวกัน และเราได้รับภารกิจเราก็จะนำพื้นที่นำกำลังทั้งหมดมายังพื้นที่รวมพล นะครับแล้วก็ เข้า วางกำลังตามแผน เพื่อที่จะปฏิบัตินะครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งจะเป็น ชุดเจรจาต่อรอง เพื่อสลายฝูงชนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเจรจานะครับหาข้อตกลงร่วมกันนะครับ นะครับใจเย็นๆนะครับ ปัญหามีไว้แก้เรามานั่งคุยนั่งปรึกษากันดีกว่านะครับเขียนเรื่องส่งมาถึงท่านผู้ว่านะครับแล้วผมจะนำเสนอ ให้ท่านนำเสนอถึงรัฐบาลนะครับปัญหาอย่างที่ทางออกนะครับเราคนไทยด้วยกันนะครับผมไม่มีอาวุธมานะครับมาที่สันตินะครับ เราเป็นทหารนะครับ เป็นลูกหลานของท่านนะครับเป็นลูกหลาน
สำหรับขั้นตอนที่หนึ่ง จะเป็นหน้าที่ของชุดเจรจา ซึ่งเจ้าที่ชุดเจรจานี้จะต้องได้รับการฝึกฝนนะครับมาเป็นพิเศษถึงแนวทางการเจรจา เพื่อไม่ให้ เป็นการ ยั่วยุ หรือให้เกิด ให้เกิดอารมณ์ กับผู้ชุมนุมฉะนั้น หัวหน้าชุดเจรจาหรือเจ้าที่เจรจาจะต้อง มีจิตวิทยาในการเจรจาเป็นอย่างยิ่ง เพื่อจะเปลี่ยนกระแสของความรุนแรง ครับที่ขวางกั้นต่างๆพิจารณาแล้วไม่เป็นผล ก็จะถอนกำลังเข้าสู่ ขั้นตอนที่สองและขั้นตอนที่สามต่อไปก็คือการใช้ ชุด หกร้อยรสเป็นชุดแรกนะครับที่เตรียมไว้แล้วจะเป็นชุดที่มีอาวุธ แถวนะครับเพื่อแสดงเจตนาว่า เราจะไม่ใช้อาวุธ นี่คือขั้นที่สองและขั้นที่สามซึ่งในสถานการณ์แล้ว เป็นขั้นตอนเป็นสถานการณ์ต่อเนื่องซึ่ง วิจารณญาณนะครับ หรือการตัดสินใจในการประเมินสถานการณ์ของ ที่มีการว่างการ และก็ แผงกั้นนะครับแล้วก็เอาไม่อยู่แล้วชุดแรกเอาไม่อยู่แต่ว่าก็ยังประเมินว่าจะต้องใช้มาตรการต่อไปก็คือรถฉีดน้ำครับตอนนี้กำลังเกิดขั้นตอนที่สี่เกิดขึ้นนะครับปสี่ จะใช้ รถฉีดน้ำแรงดันสูง